ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย FC คนเฮ็ดมันสู่คู่สู่คนนะครับ ที่เลื่อนเข้ามาชมรับชมคลิปวิดีโอนี้ หลังจากที่ห่างหายกันไปโดนนะครับ ด้วยภารกิจหลายอย่าง เทิงงานประจำ เทิงโน่นนี่นั่นเนาะครับ รัดโตกะเฮ็ดให้บ่ได้มาพบพ้อพ่อแม่พี่น้องไปพอสมควร เดี๋ยวมื้อนี้คนเฮ็ดมันสิมีตัวอย่างดีๆ เล็กๆ น้อยๆ เนาะครับ มาเว้ามาแชร์ประสบการณ์สู่พี่น้องฟังเนาะครับ ที่พ่อแม่พี่น้องเห็นในตอนนี้ก็คือ กำลังเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังเนาะครับ ผลผลิตประจำปี 2565 นะครับ ก็คือจะมาเก็บในอันนี้ประมาณปลายเดือนมกรานะครับ ของ 2566 เป็นมันปีเนาะครับ สิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่หลายคนมองข้ามเนาะครับ เดี๋ยวมื้อนี้คนเฮ็ดมันสิพามาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะครับ แปลงนี้นะครับ เป็นแปลงของคนเฮ็ดมันเองนะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด 6 ไร่เนาะครับ ปรากฏว่าเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว ภาพรวมก็คือผลผลิตลดลงเนาะครับ ฤดูกาลที่แล้วเนาะครับ แปลงนี้ในพื้นที่ 6 ไร่ก็ได้ผลผลิตอยู่ที่ 32 ตันเนาะครับ ก็เฉลี่ยอยู่ที่ไร่ละ 5 ตัน แต่ปีนี้ครับ 6 ไร่ของเฮาคือเก่าเนาะครับ ผลผลิตเหลืออยู่ 24 ตันเนาะครับ อันนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องภาพรวมของผลผลิตของเฮาที่เก็บได้ จะบ่ได้เว้าถึงเรื่องราคาที่ขายเนาะครับ เป็นหยัง สาเหตุหยัง เป็นหยังคือลดลงเนาะครับ ทั้งๆ ที่กะการเตรียมดิน การบำรุงดินกะคือเก่าเนาะครับ ให้ปุ๋ยคือเก่า เฮ็ดแบบเก่าทุกอย่าง เป็นหยังผลผลิตคือลดลง มันมีสาเหตุหนึ่งเนาะครับ ที่เฮาชาวพี่น้องเกษตรกรหลายๆ คนที่จะหลีกเลี่ยงบ่ได้ก็คือ ปัญหาสภาพอากาศเนาะครับ ฝนฟ้าบ่เป็นใจ ช่วงที่คนเฮ็ดมันปลูกก็คือ อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ แห้งแล้งเนาะ ภาษาบ้านเฮาก็ได้ ก็มีฝน ฝนหลงมาในช่วงเดือนกุมภา มาสองรอบ รอบแรกผมก็ได้ไถดะเตรียมดินไว้เนาะครับ กะมารอบสองก็คือไถพรวนแล้วก็ยกร่องปลูกเลยเนาะครับ ปัญหา ที่จะเว้าถึงก็คือการปลูกเนาะครับ การเสียบท่อนพันธุ์เนาะครับ เนื่องด้วยสภาพอากาศมันแห้งแล้ง คนเฮ็ดมันก็เลยต้อง เสียบท่อนพันธุ์ ลึกลง เพื่อจะให้ต้นมันเพิ่นมีอัตราการเกิด ให้รอด ก็ปรากฏว่า รอดก็เกือบ 100% ครับ หลังจากที่เราปลูกลึกเนาะครับ ปัญหาที่ หลายๆคนอาจจะบ่รู้มือใหม่หรือมือเก่าอาจจะตกม้าตาย แต่ว่า อันนี้ผมก็รู้ทั้งรู้เนาะครับว่าถ้าเราปลูกลึกแล้ว ผลผลิตของเรามันก็จะน้อยลง แต่ผมก็จะมีวิธีเตรียมรับมือก็คือ ตอนทำรุ่นมันเนาะครับหลังจากที่ เราใช้รถไถไถเบิกออกเนาะครับ แล้วเราก็จะมาสับหญ้าตรง สันร่องอย่างเดียวเนาะครับ ก็คือผมก็จะ ใช้จอบถากออกถากหน้าดินออกเพื่อจะบ่ให้มันลึก แต่สิ่งที่เราคาดบ่ถึงเนาะครับนี่ครับสภาพร่องรอยของไร่เนาะครับได้รับการเสียหายก็คือ พายุเข้านะครับช่วงที่เป็นฤดูพายุเนาะครับ ฝนตกแทบทุกมื้อ เฮ็ดให้พื้นที่การเกษตรของเราเสียหาย หลักๆเลยก็จะเป็นตัวพายุโนรูนะครับของ ฤดูกาลที่แล้วของปีที่แล้วที่เพิ่นได้พัดผ่านเข้ามา นี่เนาะครับ คันแดนเนาะครับคือระหว่างที่ดอนเนาะคือเป็นที่ไร่ของเรากับที่นา นี่ครับ เฮ็ดให้ มันขาดเนาะครับ โดยมวลน้ำมันมามหาศาลเนาะครับปกติมันก็บ่เคยข้ามมาแบบนี้จักเทื่อเนาะครับ นู่นครับด้านหน้าเถียงมันก็จะเป็นถนนเนาะครับปกติน้ำมันก็จะวิ่งลงข้างถนนฝั่งพู้นมันจะบ่ข้ามมาฝั่งพี้เนาะครับ แต่ปีนี้ด้วยความที่ ฝนมันตกแรงตกถี่ตกทุกมื้อ เฮ็ดให้มวลน้ำมันหลายขึ้นแล้วก็มันทะลักข้ามถนนมานะครับแล้วมันก็มาพัดเข้า แปลงของเรา ก็เฮ็ดให้ได้รับ การเสียหายเนาะครับ ก็ประมาณงานกว่าๆครับ งานกว่าๆเกือบ2งานเนาะครับที่เป็นรอย น้ำที่เพิ่นหลาก ซัดเอาดิน มันหายเนาะครับก็คือ ผลผลิตเสียหายนะครับคือแปลงมันเราเสียหาย คือน้ำมันเซาะเป็นร่องเลยเนาะครับ จนคันแดนขาดเนาะครับ ก็จะมี เน่า ก็น่าจะประมาณงานหนึ่ง ของแปลงนี้ในเนื้อที่6ไร่เนาะครับ หลักๆก็คือ ผมปลูกลึกเนาะครับ เพื่อว่าจะให้อัตราการงอกเพิ่นเกิดได้ดีในช่วงหน้าแล้ง แล้วตอนทำรุ่นมัน ผมก็จะมาใช้จอบถากหน้าดินออก แต่มันก็บ่เป็นไปตามที่เราวางแผนไว้เนาะครับ ด้วยพายุเพิ่นก็พัดดินพัดทรายมากลบ มันก็ยิ่งลึกลงไปอีก เฮ็ดให้เวลาเราเก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะครับ ดินมันแน่นเนาะครับ คือช่วงที่เราปลูกอะ ดินมันแน่น มันทับถมหลาย เฮ็ดให้หัวมันเราอะ มันก็เบ่งหัวออกบ่ได้เนาะครับ เพิ่นก็จะมักดินร่วนดินซุยแหน่จักหน่อย พอดินมันแข็งเพิ่นก็เบ่งหัวออกบ่ได้ อันนี้เป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆเนาะครับ ของคนเฮ็ดมัน เอามาเล่าสู่พี่สู่น้องฟัง บ่ต้องไปทดลองเด้อครับ ผมเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะ ด้วยความหวังดี เอาประสบการณ์ของเจ้าของมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนได้รู้นำกัน บ่ได้เก่ง บ่ได้อิหยัง บ่ได้มาเว้าโอดอ่อยโอ้อวด แต่ว่าอยากมาขอความรู้จากพ่อแม่พี่น้องคือกัน อันใดมันดี อันใดบ่ดี เราก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะครับ เกษตรกรยุคใหม่เราต้องพึ่งพาอาศัยกัน เฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิก้าวไปประสบความสำเร็จได้ บ่แม่นว่าเอาแต่แนวดีๆมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง อันใดมันบ่ดีก็เสยตุ้ยแหล้วครับ เหยียบไว้ บ่แม่นเด้ อันนี้ก็คือเรามาแชร์ประสบการณ์โดยตรงเนาะครับ มาเล่าสู่พี่สู่น้องฟัง พ่อแม่พี่น้องผู้ใดมีความรู้ดีๆ เข้ามาคอมเมนต์ได้เด้อครับ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามคนเฮ็ดมันไว้ได้ ก็คือคลิปต่อไปเดี๋ยวผมก็จะทยอยอัปเดตลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ หลังจากนี้ก็จะพยายามปลีกตัวมาเนาะครับ ก็ติดเทิงงานประจำแหน่ เป็นคนสองบ้านเนาะครับ อยู่เทิงบ้านเจ้าของเทิงบ้านแฟน ก็ทำมาหากินเลี้ยงดูพ่อแม่ไปทั้งสองบ้านเนาะครับเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ สิ่งที่เราคาดบ่ถึงนั่นก็คือสภาพอากาศเนาะครับ ดินฟ้าพยากรณ์ จั่งใดก็ขอบคุณครับ